ข้างข้างบนจดเสร็จหรือยังครับ ยังนะ โอเค มีปัญหาอะไรครับ <laughs> อ่ะ จดถึงที่พี่เขียนหรือยัง ถึงยังเอ่ย ทุกคนผ่านนะครับ หรือถึงไม่ผ่านก็มั่นใจว่าเข้าใจได้นะครับ โอเคเปล่า กระจายไปกระจายมาเฉยๆทีนี้ พี่แยกส่วนหารเพราะก้อนทางขวาเป็นไซน์กำลังสี่ส่วน t กำลังสี่ใช่ปะ โอเคนะตรงทางขวาโอเคทางขวากันนะ มาดูทางซ้าย ทางซ้ายดึงตัวร่วมเป็นสิบหก t กำลังสองลบไซน์กำลังสอง t หารด้วย สองห้าหก t กำลังสี่โอเคตรงเนี้ยผ่านแล้ว ให้เป็นก้อนเมฆเหมือนเดิม โอเคป่ะ แล้วทีนี้ ตัดตัดก่อน ทีนี้พี่แยกตัวประกอบเป็น t ลบ sin t หารด้วย t กำลังสามกับ t บวก sin t หารด้วย t โอเคคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบหก t เข้าหาศูนย์ลิมิต งงไหม ไม่งงนะ <laughs> อย่า งงปะครับ งงปะครับน้อง แล้วพวกแปดเจ็ดครับอย่ากวนตีนครับแปดเจ็ด <laughs> อ่ะโอเค ก้อนทางขวา ไซน์กำลังสี่ส่วน t กำลังสี่มีค่าเป็นหนึ่งโอเคปะ เฮ้ย อย่าทำหน้างงเป็นหนึ่งนะ โอเค งั้นต้องบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบหกโอเคปะ โอเคนี่เสร็จแล้วนะ ฟัง แล้วตรงเนี้ย จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบหกอันนี้เป็นหนึ่งส่วนหกอันนี้เป็นสอง ก้อนนี้มาเป็นหนึ่งส่วนหกยังไงเดี๋ยวทำให้ดู สองตัดเป็นสาม หนึ่งส่วนสี่สิบแปดบวก นี่เป็นสามส่วนสี่สิบแปดเท่ากับ สี่ส่วนสี่สิบแปดเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสอง งงปะ จดพลางๆนะครับน้องแล้วลองคิดดูว่า t ลบ sin t หารด้วย t กำลังสามทำไมเป็นหนึ่งส่วนหก อ่ะจดเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะ ทีนี้มาดูกันว่าลิมิต ของ x เข้าหาศูนย์ อ่ะ อ่ะปัญหาเมื่อกี้นะครับ ลิมิต t เข้าหาศูนย์ t ลบ sin t หารด้วย t กำลังสาม นะ เอาเหมือนเดิมพี่ทำ t เป็น สาม x โอเคปะ ทำ t เป็น สาม x เพราะข้างล่างเป็น t กำลังสามนะ ทำ t เป็น สาม x t เท่ากับ สาม x มันลิมิต t เข้าหาศูนย์เพราะฉะนั้น x ก็เข้าหาศูนย์ด้วยถูกปะ t เข้าหาศูนย์เพราะฉะนั้น x จะเข้าหาศูนย์ด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ ไซน์ สาม t เท่าไหร่ เท่ากับ สาม ไซน์ t ลบ สี่ ไซน์ กำลัง สาม t ส่วนนี้ถ้าจำไม่ได้ แล้วไม่เชื่อ ลองไปหาในหนังสือม ห้า ดู แต่พี่ให้เชื่ออย่างนี้ อ่าแทนนะ สาม x ลบ ลบจะไซน์ สาม ไซน์ x เป็นลบ สาม ไซน์ x ลบจะลบเป็นบวก บวก สี่ ไซน์ กำลังสาม x โอเคปะ โอเคนะ ข้างล่างก็หารด้วย ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามโอเคสามกำลังสามยี่สิบเจ็ด x กำลังสาม x กำลังสาม สามยกกำลังสามยี่สิบเจ็ดโอเคคงไม่มีใครงงงงก็แปลกแหละนะ อ่าทีนี้จะได้เป็น ลิมิต ของ x เข้าหาศูนย์ สาม x ลบ sin x หารด้วยยี่สิบเจ็ด x กำลังสามเห็นปะนี่กับนี่ เพราะนี่เป็น sin กำลังสามเลย x กำลังสามแล้วโอเคมันผ่านชัวร์เรามาดูก้อนเดิมก่อน สี่ส่วนยี่สิบเจ็ด sin กำลังสาม x หารด้วย x กำลังสามอืม ทีนี้ ทีนี้ ก้อนทางซ้ายคล้ายๆอะไรปะ มันคือโจทย์ พี่ให้นี่เป็น a นะ วันนี้เท่ากับ สามส่วนยี่สิบเจ็ด a เท่ากับ a บวกสี่ส่วนยี่สิบเจ็ด งงปะ งงไหม ไม่งงนะ งงก็ยกมือถาม เช่นเดิมเช่นเดิม โอเคไม่งงต่อ